วันนี้ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา ทำไมต้องทำตามที่คนอื่นบอก ทำไมต้องอยากได้สิ่งที่คนอื่นมี นี่มันชีวิตของผมจริงๆเหรอเนี่ย เมื่อวานคุยกับเพื่อน เพื่อนบอก แกก็เป็นแบบนี้มาตลอดใช่ไหมเหรอ ทำไมเพิ่งมาคิด ผมตอบไม่ได้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ผมเริ่มตั้งคำถาม ยิ่งพยายามหาคำตอบ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ผมเลยลองนั่งสมาธิ ฟังธรรมะ อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับจิตใจ มันเหมือนค่อยๆ ได้ยินเสียงกระซิบจากข้างใน แกมีแสงสว่างในตัวเอง เสียงนั้นบอก ไม่ต้องวิ่งตามใคร ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ ผมเริ่มปล่อยวางความคาดหวังของคนอื่น โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร แต่ผมรู้แล้วว่า อย่างน้อยตอนนี้ ผมกำลังเดินบนเส้นทางของตัวเองอย่างแท้จริง